สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องราคามันนะครับที่ยังร้อนแรงไม่หยุดนะครับ ราคามันในส่วนของเดือนมกราคมปี หกหก นะครับซึ่งกำลังจะหมดเนี่ย ปลายเดือนนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับอัปเดตราคามันที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ละโรงแป้งเนี่ยได้มีการแจ้งราคามายังในส่วนของของลานมันนะครับก็คือมีการขยับราคาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปเนี่ยผมจะใช้ชื่อว่า มันเนี่ยใกล้จะแตะสี่บาทแล้วนะครับก็คือมีโอกาสที่จะแตะสี่บาทได้ถ้ายังสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับก็คือราคายังคงร้อนแรงไม่หยุดนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีนี้ต้นปีหกหกก็ยังขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตราคาสูงสุดที่เกษตรกรขายได้ที่โรงแป้งนะครับ ย้ำว่าเป็นราคาโรงแป้งแล้วก็ถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกษตรกรท่านไหนไปขายมันแล้วราคาต่ำกว่า สามบาทต่อกิโลกรัมนะครับแสดงว่าท่านขายมันได้ในราคาถูกนะครับถูกกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าราคาเฉลี่ยโดยทั่วไปที่เกษตรกรขายได้หน้าลานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามบาทเป็นราคามันรวมด้วยนะครับแต่ทีนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรไปขายที่โรงแป้งเนี่ยตอนนี้ราคาโรงแป้งแต่ละจังหวัดก็มีการไล่ราคาขึ้นไปสูงนะครับ ใกล้จะสี่บาทแล้วก็ว่าได้นะบางที่ใกล้แล้วนะครับเหลือนิดเดียวนะครับไม่แน่ใจว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้เนี่ย ปีหกหกเราจะเห็นมันราคาสี่บาทหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพูดภาพรวมให้ดูเป็นรายจังหวัดที่เป็นแหล่งมันรายใหญ่แล้วกันนะครับว่าแต่ละจังหวัดราคาเป็นยังไงนะครับจังหวัดแรกนะครับ เป็นมันที่โรงแป้งนะครับย้ำว่าเป็นราคาที่โรงแป้งนะครับก็คือจังหวัดอุดรธานีเนี่ยตอนนี้ราคาสูงสุดที่ซื้อกันก็คือมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อที่สามบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าท่านขุดมันช่วงนี้แล้วมันครบขวบนึงเนี่ย โอกาสที่มันจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สูงนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนไม่ตกทำให้มันดูดน้ำน้อยเพราะฉะนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทสามสิบห้า เพราะฉะนั้นถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามบาทหกสิบนะครับสามบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมราคาสูงสุดที่อุดรนะครับ ไปดูที่ราคาที่แรงที่สุดในประเทศไทยนะครับก็คือจังหวัดชัยภูมินะครับ จังหวัดชัยภูมิเนี่ย ราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อกันที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับพี่น้องครับแล้วก็ราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ได้ไล่ทีละห้านะครับราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่ชัยภูมินะครับพุ่งขึ้นไปที่ สามบาทแปดสิบ ต่อกิโลกรัมนะครับที่โรงแป้งนะครับเป็นโรงแป้งเครือข่ายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จังหวัดชัยภูมิซื้อกันที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์นะครับนั่นคือชัยภูมินะครับผมย้ำมาตลอดว่าชัยภูมินี่เป็น จังหวัดที่มีการซื้อมันราคาแพงที่สุดนะครับไปดูอีกจังหวัดหนึ่งนะครับจังหวัดแถบชายแดนจังหวัดใหญ่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จังหวัดอุบลเนี่ยมันราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ซื้อที่ราคาสูงนะครับสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอุบลกับชัยภูมินี่ไล่กันนะครับราคาดีนะครับเหลืออีกนิดเดียวก็จะแตะสี่บาทแล้วไปดูที่จังหวัดขอนแก่นบ้างนะครับขอนแก่นก็ไม่น้อยหน้าคนอื่นเท่าไหร่นะครับจังหวัดขอนแก่นโรงแป้งหลักก็คือซื้อมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามบาทสามสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ บวกไปยี่สิบห้าก็คือสามบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับนั่นคือในส่วนของจังหวัด ขอนแก่นนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของสกลนครนะครับสกลนคร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อที่ สามบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ทีนี้ไปดูเมืองหลวงของ มันสำปะหลังนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยปีก่อนๆที่ผ่านมาถ้ามันราคาตกนะครับแต่ว่าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยราคายังดีนะครับแต่ปีนี้เนี่ยในส่วนของโคราชเนี่ยราคาค่อนข้างจะไล่สู้จังหวัดอื่นไม่ได้นะครับโดยเฉลี่ยนะครับราคามันเนี่ย จังหวัดโคราชมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อกันที่สามบาทถึงสามบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นราคาสูงสุดที่โคราชตอนนี้ก็คือ มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้ออยู่ที่ประมาณสามบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือภาพรวมของ ราคามันจังหวัดใหญ่ๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถบอีสานนะครับซึ่งจะมีโรงแป้งตั้งอยู่เยอะแล้วก็ราคาก็ไล่ไล่กันขึ้นไปสูงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะเจอราคาสี่บาทเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ก่อนนี้ไม่เคยคิดนะครับแต่ตอนนี้น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้แล้วโดยเฉพาะมันช่วงนี้เนี่ย ถ้าใครมันใครครบขวบนึงแล้วก็ ดูแลดีๆเนี่ยโอกาสที่จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีโอกาสที่จะขายได้ถึงสามบาทแปดสิบหรือว่าถ้าจะขึ้นต่อแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะถึงสี่บาทได้นะครับนั่นคืออัปเดตสถานการณ์ราคามันล่าสุดนะครับที่ยังร้อนแรงไม่หยุดนะครับราคามันช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับยังไปต่อได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับข้อมูลเรียลไทม์นะข้อมูลที่เราได้ก็คือเป็นข้อมูลจากโรงแป้งเครือข่ายที่สอลานมันไปส่งนะครับเกือบภาคอีสานทั้งหมดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับก็คือช่องหลักของเราก็คือ YouTube นะครับสอเกษตรวันหยุดตอนนี้ก็มีในส่วนของ เฟซบุ๊กนะครับก็คือสอเกษตรวันหยุดเช่นกัน แล้วก็เราเพิ่มช่องทางขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ TikTok นะครับก็คือช่อง TikTok ก็คือ S เอ่อ at s นะครับ at s จุดเกษตรวันหยุดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเดี๋ยวขึ้นให้ท่านผู้ชมได้รับชมตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามทุกช่องทางของสอเกษตรวันหยุด เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ยอดผู้ติดตามแสนคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ